โอเคนะครับเอาเปิดข้อหกนะครับ ข้อหก ข้อหกให้ให้สร้างอะไร ให้สร้างตารางที่ชื่อว่าอะไรครับ ตาราง database ผมตอนนี้ผมไม่อ่านนะ ดูดูตามผมนะ ไม่ต้องปฏิบัติตามนะ ให้ดูตามแล้วคุณค่อยปฏิบัติการในวิดีโอที่คุณดูนะครับ โอเคไหม โอเคไหม เราเลือก database แล้วเสร็จ การสร้างสร้างครั้งนี้คือสร้าง ตารางใช่ไหม ดูข้อที่หกนี่ครับข้อให้สร้างตารางที่ชื่อว่าอะไรครับ create table
Table table
ชื่อว่าอะไรครับ
table หก
ตั้งว่าชื่อ table อะไรครับ
table หก เป็น table หก ไม่ใช่ table ไหน
ดู table หก คลิกขวา คลิกขวาที่ไหนครับ เอาเมาส์มาคลิกที่คำว่า table เห็นไหม
คลิกขวา
คลิก ไม่ไม่คุณไม่ต้องทำตาม คุณดูบนนี้ ดูบนนี้ไม่ต้องทำตามนะครับ
คลิกขวา new new table new
คลิกขวาที่
new
ตาราง เห็นไหม
เห็นครับ
แล้วกด new แต่ผมซูมให้ข้างหลังนะครับ เห็นไหม เวลาเราจะสร้างตารางใช่ไหมครับ เราก็มาเลือก Database ตัวนี้ก็คือ ยู เอ็ม ที ใช่ไหม ครั้งที่แล้วเราสร้างตารางที่ ยู เอ็ม ที ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะสร้างตารางทดสอบการสร้างตารางโดยใช้เครื่องมือนะครับ แล้วก็ เอาเมาส์มาคลิก เครื่องหมายแล้วก็คลิกตัวนี้ คลิกขวานะครับ คลิกขวาขึ้น pop up เมนู คลิกขวานะ C จุด R เนี่ย คลิกขวา แล้วขึ้น pop up เมนู แล้วก็เลือกที่ new table โอเคไหมครับ new table อ่าผมลองทดสอบดูนะครับ เอาเมาส์มาคลิกที่ชี้ที่ table คลิกขวา แล้วก็ new table ในนั้นสร้างกี่ field ครับ สร้างกี่ field กี่ attribute ในนั้นน่ะ เขียนไว้กี่ attribute ครับ
สี่
create table อะไรครับ
โอเคโอ้
คอลัมน์อะไรใช่ไหม คอลัมน์หนึ่ง โคหนึ่งใช่ไหม col หนึ่งใช่ไหมดูตามเอกสารครับ ข้อหกนะ col หนึ่งใช่ไหม เป็นชนิดอะไรครับ small int ใช่ไหม ชนิดมันอ่ะ เห็นไหม อ่านอ่านอ่านตามข้อจะทำตาม จะทำตามครั้งนี้ เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ ให้คุณดูนี้ก่อน ดูในเอกสารชีตเอามาไหม อ่านอ่านพร้อมกันอ่ะ มีแค่สามบรรทัดเองนะครับ มาอ่านบรรทัดแรกครับ create table
table table หก
table หกก็คือสร้างตารางหรือ
ชื่อ
entity ที่ชื่อว่า
entity
table หกใช่ไหมครับ โอเคไหม ถัดมาก็คือ ชื่อของ attribute หรือ field ชื่อมันชื่อว่าอะไรครับ col หนึ่งใช่ไหมครับ เป็นชนิดอะไร
มองไม่เห็นเลย
Small int
สมออิน
small int
วัด
ตัวที่สอง col สอง เป็นอะไรครับ
ว่าชา
วาชา เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบ ทีนี้การสร้างสร้างนี้ครับ ก็คือพิมพ์คำว่า col ไม่ต้องทำตาม อย่าทำตามดู แล้วก็จด
อืม
col หนึ่ง นะครับ เป็นอะไรครับชนิด
อ๋อ ชนิด
small int
small int
มันเรียงตามตัวอักษรแล้วครับ A ถึง Z
S
ตัว S ก็ small int โอเคไหม
small int
ตัวที่สอง col สอง เป็นอะไรครับ
วา
วาชา พอคลิกเลือกก็คือตัว
ชา
V สุดท้ายใช่ไหม วาชา วาชาตัวนี้ใช่ไหมครับ วาชา กี่ตัวครับ ความยาวกี่ตัว
วาชา ยี่สิบ
ยี่สิบ ในนี้สามารถกำหนดได้สองที่ โอเคไหมครับ สามารถกำหนดวาชาได้สองที่นะครับ ก็คือกำหนดตรงคำว่า length เห็นไหม length ตรงนี้ ความยาว มาแก้ไขตรงนี้ได้เลย ห้าสิบ เห็นไหม มาแก้ตรงนี้ได้เลย ห้าสิบ หรือมาแก้ไขตรงนี้ได้เลย มาแก้ไขตรงตัวเลขตรงนี้ได้เลยจาก ห้าสิบ แก้เป็น ยี่สิบ แล้วกด enter มันก็จะแก้ให้เลยนะครับ ได้ทั้งสองที่นะครับ ลองทดสอบดูครับ ผมแก้ตรงนี้อยู่ แก้ว่า ยี่สิบ enter มันก็เปลี่ยน ยี่สิบ ใช่ไหม ถ้าผมแก้ตรงนี้เป็น สามสิบ ดูซิ ทดสอบนะครับ เรียนรู้อย่างนี้นะ สามสิบ และ enter นะครับ ข้างล่างจะเปลี่ยนเป็น สามสิบ ไหม เหมือนกัน โอเคไหมครับ อย่างไรก็อย่างนั้นทำได้เหมือนกัน ก็เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้เพื่อความสะดวกก็ ยี่สิบ โอเคไหมครับ แล้วก็กำหนดเป็นอะไรครับ primary key primary key กำหนดตรงไหนก็คือตัวสีเหลืองๆตรงนี้แหละ กุญแจนี่ครับ เหมือนกับ access ไหม เหมือนกัน คลิกที่ attribute ไหน
เนี่ย
แล้วก็มาเลือกเป็น primary key มันก็จะเป็น primary key คุณสมบัติของ primary key คืออะไรครับ เป็นคีย์หลัก
ไม่จำกัน
ค่าที่อยู่ในแต่ละ tuple จะมีค่าเดียว
เมื่อ
เสมอเห็นไหม นั่นคือคีย์หลัก ค่าที่อยู่ในนี้ ค่าข้อมูลที่อยู่นั้นจะมีค่าเดียวเสมอ จะไม่ซ้ำ นั่นคือ primary key โอเคนะ อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็กด save ตั้งชื่อว่า table หก ใช่ไหมครับ ในข้อ หก เจตนาคืออะไรครับ ให้ลองใช้คำสั่งในการเพิ่มข้อมูล โอเคไหม ให้ลองเพิ่มคำเขียนคำสั่งในการเพิ่มข้อมูล ทดสอบดูนะครับ การที่จะดูว่าในนี้มีตารางมีข้อมูลอะไรบ้างดูยังไงครับ เอาเมาส์ไปชี้ที่ตารางนั้น คลิกขวา โอเคไหม ในนี้จะเกิดเมนูมองเห็นไหมข้างหลังครับ มองเห็นไหม นิดนึงนะ มองเห็นหรือยัง ใหญ่เกินไปมั้ง ฮะ ไม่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 ทำตามดูในนี้ก่อน คุณดูในนี้ก่อนครับ ไม่งั้นไม่งั้นจะไม่เข้าใจดูในนี้ เพราะอันนี้มันจะฉายกี่รอบก็ได้ผมอัดเป็นวิดีโอโอเคไหมแต่คุณดูในนี้แล้วคุณจดลงไปในเอกสารคุณเลยโอเคไหมแล้วคุณตามในนี้ก็ได้ผมอัพขึ้นบน e-learning โอเคไหม ครับ เอาตารางแรกก็คือการสร้างตารางได้แล้วใช่ไหม ได้แล้ว อันที่สองก็คือดีไซน์คือการแก้ไข กรณีการ เพิ่ม field แก้ไขชนิดของข้อมูลใน field แก้ไขอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้กดปุ่มดีไซน์ได้เลย อันนี้ select top หนึ่งพัน row ก็คือแสดงข้อมูลทั้งหมด หนึ่งพัน แถวต่อครั้งนะครับ แก้ไขได้ไหม แก้ไขไม่ได้ครับ เป็นตัวแสดงเฉยๆแต่จานการแก้ไขก็คือตัวนี้ สามารถที่ไปแก้ไขข้อมูลใน row นั้นได้เลย แก้ชื่อแก้อะไรพิมพ์พิมพ์อะไรข้อความใหม่ในนั้นได้ นี่คืออะไรครับ edit top สองร้อย row นะครับ ตัวนี้จะเป็นคำสั่ง skip อย่างเช่นคำสั่ง insert อะไรต่างๆ จะอยู่ในนี้ เรียนรู้ตัวนี้ก่อนครับ ผมให้เรียนรู้ในการสร้างอันนี้ก่อน สมมุติการแก้ไขหรือเพิ่มเติม ตัวนี้สามารถทำได้ อันนี้ใช้เครื่องมือก่อนนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งสร้างตารางที่ชื่อว่า table หก มี field อยู่สอง field ก็คืออะไรครับ col หนึ่งกับ col สองใช่ไหม col หนึ่งกับ col สองยังไม่มีข้อมูลสัก record สัก row โอเคไหมครับ ทีนี้ลองดูว่าถ้าสร้างข้อมูลโดยใช้เครื่องมือทำไง คลิกขวาแล้วก็มาที่ edit row ผมเลยอ่ะ test หนึ่งหนึ่ง อ๋อเป็น small int ลืมไป small int รับตัวตัว ตัวอักษรได้ไหม small int int ก็คือ integer small ก็คือ
ตัวเลข
เล็กๆตัวเล็กๆ
ตัวเลขที่เล็ก
ขนาดเล็กๆ ตัวเลขที่มีข้อมูลไม่เยอะ small int เอาไปใช้ตัวนี้นะครับ
ไม่ได้
ก็ใส่ตัวหนึ่งที่เป็น integer ใช่ไหม ตัวสองเป็นวาจาความยาวไม่เกินยี่สิบถูกไหมครับ ก็ลองใส่ว่าอ่ะ test หนึ่งก็แล้วกัน เพิ่มหนึ่ง record ละ จะเพิ่มอันที่สองให้ทำไงครับ ก็ใส่สองเข้าไป สมมติ เป็น test สอง ก็สามารถพิมพ์ข้อมูลในนี้ได้เลย โอเคไหมครับ พิมพ์ข้อมูลในนี้ได้เลย ทีนี้ ปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้ช่วยในการ refresh นะครับ execute คำสั่ง SQL เนี่ย ก็ผมจะชอบให้เป็นเหมือนการ refresh หน้าจอทุกอันล่ะ execute ทุกอันเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ แสดงข้อมูลออกมาว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะอันนี้คือการแสดงข้อมูลที่มีอยู่ออกมา กดตัวนี้ก็แสดงได้เหมือนกัน โอเคไหมครับ ก็แสดงเหมือน list ข้อมูลว่าแสดงข้อมูลที่ สองร้อย row มาอีกครั้งหนึ่งให้มัน execute อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคไหม ทีนี้ ในหน้าในข้อที่ หก นี้ เขาบอกว่าให้เรียนรู้คำสั่ง insert โอเคไหม การเขียนข้อมูลหรือเพิ่มข้อมูลคือคำสั่ง insert ผมกดที่ new นะครับ new query เลือก database ที่ชื่อว่าอะไรครับ ยู เอ็ม ที ครับคำสั่งตัวเล็กไปมั้งข้างหลังมองไม่เห็นเดี๋ยวผมเปลี่ยนขนาดตัวอักษรก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนขนาดตัวอักษรให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยนิดนึง เอาสักยี่สิบนะครับ ตัวใหญ่หน่อยหม้อแกงก็ไม่ว่ากันนะครับคำสั่งมีอยู่ว่าอะไรครับ insert เห็นเห็นในชีตข้อหกใช่ไหม insert into ไปตารางไหนครับ ตารางที่ชื่อว่า table หกอย่าลืมว่า สองพันแปด จะมีเครื่องมือช่วยคือมี pop up เข้ามาเลือก เราสามารถกด หรือกดแท็บในการเลือกได้เลย กดแท็บก็ได้นะครับ เมื่อกี้ผมกดแท็บผมไม่ได้คลิกนะครับ กดแท็บเพื่อเลือกก็ได้ วงเล็บ field ไหนที่จะเพิ่มครับ คอลัมน์ผมกดตัว C ครั้งเดียวก็ขึ้นมาแล้ว col หนึ่ง col สอง ถูกไหมครับ เรียงตามลำดับนะครับ col สอง โอเคครับ แล้วก็ value value ก็คือค่าที่กรอกเข้าไป es นะครับ ค่าที่กรอกเข้าไปใส่วงเล็บ คือค่าที่เข้าไปต้องตรงกับอะไรครับ ตรงกับคอลัมน์ที่กรอกเข้าไปเราเรียง field ยังไงครับ field ที่ชื่อว่าคอลัมน์หนึ่ง field ที่ชื่อว่าคอลัมน์สอง เวลาค่าที่เข้าไปส่งเข้าไปก็ต้องให้ตรงกับคอลัมน์เข้าไปถูกไหมครับ คอลัมน์หนึ่งเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรครับ เป็น small int ก็คือตัวเลขใช่ไหมครับ ผมใส่เลขสามโอเคไหม แล้วใส่ตัวที่สองก็คือคอลัมน์สองเป็นวาจา การที่เป็นตัวอักษรจะปิดหัวท้ายที่อะไรครับ single quote single quote นะครับ single quote ปิดหัวท้ายอย่างเงี้ย single quote แล้วก็ปิดวงเล็บ แต่ข้อความที่อยู่ในนี้คือเป็นตัวอักษรอ่ะผมตั้งชื่อว่าอะไรครับ ใส่ข้อมูลว่า test สามโอเคไหมโอเคไหมครับ ไปดูในฐานข้อมูลก่อน ตอนนี้มี record ที่สามเกิดขึ้นหรือยัง ลอง execute ดูสิ ก็ไม่ขึ้น โอเคไหม มันอยู่อย่างนี้อยู่ มันยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เพราะเรายังไม่รันคำสั่ง SQL โอเคไหมครับ กระบวนการที่ถูกวิธีก็คืออะไรครับ ไปตรวจสอบก่อนก็คือไปที่เครื่องหมายถูกนี้ก่อน ตรวจสอบว่าคำสั่งที่เราเขียนน่ะถูกต้องไหม ถูกหลักไวยากรณ์ไหมของคำสั่ง SQL ตรวจสอบดู ก็ขึ้นว่าอะไรครับ
คอมมา
Com command complete successfully ใช่ไหมครับ ถูกต้องสมบูรณ์ใช่เลย ใช่เลยอย่างเงี้ยโอเคครับ ก็ว่าเลย ผิดเหรอ ทำไมมันผ่านล่ะ เพราะมันเช็คที่คำสั่งและไวยากรณ์ถูกไหมครับ แต่อันนี้ field นี้ผิดแน่นอน ถ้าเวลาเรา execute ล่ะครับ เมื่อกี้เพื่อนเขาทักว่าคอลัมน์ผิด เวลา execute มันได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ อ่ะ ลองดู มันแสดงหรือเปล่า ได้ไหมครับ มันขึ้น error อะไร มันบอกว่า message สองศูนย์เจ็ด level สิบหก state หนึ่ง line หนึ่ง invalid ไม่สามารถมีคอลัมน์ที่ชื่อว่า col
มันต้อง
clo หนึ่ง
เป็น มันเป็น
เราตั้งชื่อ field ว่า
ต้องเป็นหมายเลขที่เหรอ
col หนึ่ง โอเคไหมกับ col สอง ถูกไหม invalid ก็คือไม่สามารถที่จะเอาเพิ่มข้อมูลในคอลัมน์นี้ได้ มันไม่มีชื่อนี้ โอเคไหม ถ้าพิมพ์ผิดผมก็ผ่านไปแล้ว ถ้าพิมพ์ผิดมันจะเห็น error โอเคไหม ยกตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าคุณเมื่อไหร่คุณพิมพ์ผิด field ชื่อพิมพ์ชื่อไม่ตรง ชื่อคอลัมน์ไม่ตรง ไอ้ชื่อไอ้ attribute หรือ field น่ะไม่ตรง มันก็ไม่เข้าไม่เซฟเหมือนกัน เพราะคุณพิมพ์มันไม่ถูก โอเคไหม มันก็ขึ้น error แบบนี้ invalid column name สิ่งที่ถูกก็คืออะไรครับ col หนึ่ง โอเคไหม
อ๋อเป็นแถบ
col หนึ่ง col สอง โอเคไหม ผมพิมพ์อะไรผิดไหมขึ้นขึ้นตัวแดงอย่างนี้
ก็ดีกว่า มีขึ้นให้เลือก
เอ้า ดูในนี้สิครับ ผมพิมพ์ผิดอีกไหม เมื่อกี้ขึ้นตัวแดงๆใช่ไหม อันนี้ผมพิมพ์ว่า clo สอง พอผมพิมพ์ว่า col สอง มันขึ้นอะไรครับ มันขึ้นอะไรครับ มันขึ้นว่าไม่พบ ขึ้นแดงๆอย่างนี้ โอเคไหม SQL Server สองพันแปด มันเช็คขนาดนั้น เคลียร์ไหมครับ คือผมให้เป็นกรณีศึกษาว่าเมื่อไหร่ที่คุณพิมพ์ผิด หรือพิมพ์ไม่ตรง หรืออะไรต่างๆ มันก็เช็คเหมือนกันว่าคุณพิมพ์ผิดหรือพิมพ์ไม่ตรง โอเคไหม มันขึ้นสัญลักษณ์ให้เราตระหนักและกังวลด้วยว่าตรวจสอบไปก่อนว่าก่อนจะรัน โอเคไหมครับ สิ่งนี้ เอ้า ตัวนี้ที่ถูกมันต้องเป็น col สอง ใช่ไหม อย่างนี้ถูกใช่ไหมครับ ในตัวอย่างในคำสั่งใช่ไหม เราจะไปแก้อย่างไร ประเด็นแรกเราจะไปแก้ไงให้ถูกต้องครับ จำไม่ได้ไหมครับ อันนี้ผมก็ตั้งว่า ซี แอล โอ สอง ถูกไหม มันไม่ถูก มันต้องเป็น ซี โอ แอล สอง การแก้ไขทำไงครับ ผมปิดลงก่อน
แก้ที่
เพราะมันเปิดไว้มันจะแก้ไขไม่ได้ ก็ไปที่ตาราง คลิกขวา แล้วก็ไปที่อะไรครับ
ดีไซน์
ดีไซน์
เปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อของ field นั้นเองให้ถูกต้องใช่ไหมครับ ก็เป็น C
แนว
C O L สอง โอเคไหม แก้เสร็จแล้วก็เซฟ
บันทึก
นี่คือการปรับปรุงเรียบร้อยแล้วก็ปิดลง
เราก็จะได้ ซี โอ แอลต่อ
ตัวนี้ถูกหรือยัง
ลบใหม่
ลองเช็คดู
เราจะเช็คระบบใหม่
C O L สอง มันยังไม่เห็น เพราะมันยังไม่ refresh ลืมลืมให้เข้าใจหนึ่งครับ SQL Server จะไม่ refresh ตัวเองอยู่ตลอดเวลา โอเคครับจนกว่าคุณจะปิดลงแล้วเปิดใหม่ โอเคไหมครับ ปิดลงแล้วเปิดใหม่ หรือคุณกดคำสั่ง SQL ถึงเปิดใหม่ แต่อย่างนี้ถูกต้องแล้วครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็ลองเปิด เปิดข้อมูลดูซิ ผมต้องทำให้เป็นกรณีศึกษาว่า ถ้ามัน error แล้วไปแก้ยังไง ถ้าทำถูกไปเลยแล้วคุณจะไม่เห็นปัญหา โอเคไหมครับ ต้องพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกแล้วคุณได้เห็นว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง โอเคไหม ตอนนี้ก็มีอยู่แค่อะไรกี่ตัวครับ สองตัว ลอง run SQL ดูครับ เครื่องหมายถูก เช็คก่อน ผ่านไหม ผ่าน SQL ดูครับ
เรียบร้อยครับ
มันขึ้นอะไรครับ
เพิ่มมาหนึ่งแถว
เพิ่มข้อมูลมาหนึ่งแถว แปลว่าคำสั่งนี้ถูกใช่ไหม
โอ้
insert insert ก็คือแทรกไปที่ตารางที่ชื่อว่า table หก มี field ดังต่อไปนี้
คอลัมน์
โพ หนึ่ง โพ สอง value ก็คือค่าที่เอาเข้าไปก็คือ สาม กับ test สาม
เอส
โอเคไหม สิ่งที่เอาเข้าไป แล้วมาดูตรงนี้ทีครับ อีกแท็บหนึ่งดู เอ้า ยังไม่ขึ้นนี่ จำคำนั้นได้ไหมครับ SQL จะไม่
จะไม่
refresh ตลอดเวลาให้เราเห็นในนี้ เพราะมันจะเกิด traffic jam เพราะเมื่อไหร่เซิร์ฟเวอร์คุณ refresh refresh ตลอดเวลา แล้วคนอื่นเข้ามาอย่างเงี้ย
ชนกัน
ถูกไหมมันก็ชนกัน ตอนที่เราทำข้อมูลคนที่เป็นแอดมินนะครับ ดี บี เอ ตอนเวลาคุณแก้ฐานข้อมูลนี่แก้แก้อยู่ คนอื่นต้องไม่ทำเข้ามาฐานข้อมูลนะครับ อาจจะมีการปิด service ปิดการให้บริการชั่วคราวในการปรับปรุงข้อมูล เพื่อให้ข้อมูลไม่เกิด conflict กัน ใช่ไหมพอเราทำทำอยู่เข้ามาเพิ่มมาลบมาปรับปรุงแก้ไขเรากำลังทำอยู่ฐานข้อมูลอย่างนี้มันลำบากใช่ไหมครับ ควรจะมีการ stop service ไว้ก่อน หยุด service การให้บริการ SQL Server ก่อน ปรับปรุงเสร็จค่อยเปิด service อีกครั้งหนึ่ง
เอ ที เอ็ม
เห็นไหมครับ นี่คือเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นขนาดขนาดใหญ่ อ่ะ ลอง run ดูตัวสีแดงตัวนี้นะครับ
มา
ดูซิว่ามันจะเกิดขึ้นไหม เมื่อกี้เรา run มันขึ้นหนึ่ง row ถูกไหมครับ
ครับ
run ดูซิ
ขึ้นแน่นอน
ขึ้นนะครับ โอเคไหม แปลว่าคำสั่ง insert ก็เพิ่มได้ เห็นไหม การคีย์ข้อมูลลงไปในแถวเลยก็เพิ่มได้เหมือนกัน มีคนหลายคนถามว่าอาจารย์ต้องเรียนคำสั่ง SQL ไปทำอะไรทำไปเพื่ออะไร เวลาเราเขียนแอปพลิเคชันหรือเขียนโปรแกรม เรายังไงก็ต้องใช้คำสั่งอะไรครับ คำสั่ง SQL ในการเพิ่มข้อมูลอยู่ดี ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเขียนภาษา พี เอช พี เราเคยได้ยินไหม
เขียน
เคยเคยได้ยินภาษา พี เอช พี ไหมครับ
เลย
เคยใช่ไหม โอเคไหมครับ
ปีที่แล้ว
พี เอช ผมผมเขียนภาษา พี เอช พี ไว้ตัวหนึ่งนะครับ โอเคไหม มีฟอร์มฟอร์มหนึ่ง ฟอร์มที่ใช้ในการกรอกข้อมูล แต่คำสั่ง SQL ใช้ตรงไหนครับ ใช้ตรงนี้ครับ ผมเปิดด้วย Edit Plus ก็แล้วกัน
ใช่
เวลาเราจะรันหรือเขียนโปรแกรมน่ะคำสั่ง SQL ไปใช้เหมือนกัน เวลาเราอยู่ในเว็บเห็นไหมครับ เวลาเขาเขียนเป็นเว็บเพิ่มข้อมูลอะไรสมัครบนเว็บอะไรต่างๆ เขียนแอปพลิเคชันบนเว็บน่ะ เขาก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน ในการเพิ่มข้อมูลหรือบันทึกข้อมูลเหมือนกันนะครับ
ยืมใครเลยเนี่ย ใคร
นี่ครับ
ใครใช่ไหม
เห็นไหม
ตอนนี้
ใครเห็นบ้าง
คุณที่นี่คนนี้
อัพนี่คือคำสั่ง insert
แต่ว่าทำไม
ยกตัวอย่างนะครับ นี่คือคำสั่ง insert
โอ้
เยอะมาก โอเคไหม ก็เหมือนกัน มีคำสั่ง insert into แล้วก็ field ต่างๆ ใช่ไหม insert into ตาราง แล้วก็ field ต่างๆ เห็นไหมครับ แล้วก็ value เห็นไหมครับ value ค่าที่เพิ่มเข้าไปเหมือนกัน เหมือนกันกับการเขียนอย่างนี้ครับ เหมือนกันกับการเขียนอย่างนี้ เหมือนกันเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนการใช้อย่างถูกต้อง ตอนนี้เป็นการเรียนรู้ว่าใส่ยังไง แล้วประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรมเขียนยังไงนะครับ โอเคครับ มีใครสงสัยในการคำสั่ง insert ไหมครับ อาจารย์ ถ้าผมรันอีกครั้งหนึ่งล่ะ เออ ถ้าถ้าผมรันอีกครั้งหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมว่าเรากำหนด primary key อะไรไว้ โคหนึ่งใช่ไหม ถ้าเพิ่มอีกครั้งก็เราต้องเพิ่มสามอีกครั้งถูกไหม ถูกไหม มันจะเกิดอะไรขึ้น ลองรันดู คุณต้องเห็นนะครับ เวลาคุณคีย์เข้าไปเพิ่ม มันจะเกิดขึ้นอะไรครับ มันบอกว่า นะครับ primary key ตัวนี้ ใน table หก ข้อมูลที่เข้าไป insert เข้าไปคือ duplicate key ก็คือคำซ้ำ key มันซ้ำมันเลยไม่สามารถเพิ่มเข้าไปได้ มันขึ้นสามสามตัวไหมสามสองตัวไหมที่รันเมื่อกี้ เอออาจารย์น่าจะรู้ความจริงว่ามันเพิ่มไหมลองไปดูซิ ลองไปดู แล้วลองรัน execute ดูนะ เพิ่มสามสองตัวไหม ไม่เพิ่ม โอเคไหมครับ เมื่อมันขึ้น error มันก็ไม่เพิ่ม นี่คือการ insert อ้าวอาจารย์เขาเปลี่ยนเลขสี่แล้วครับเปลี่ยนเลขสี่ แต่ test ยังชื่อ test สามเลยมันจะเข้าไหมครับ คุณบอกว่ามันเข้าไหม มันเพิ่มข้อมูลให้ไหม เพิ่มไหมครับ ถามว่าเลขสี่ซ้ำไหม ไม่ซ้ำ เลขสามซ้ำไหม test สาม ซ้ำแต่เรากำหนดเป็น primary key ไหม ไม่เราไม่ได้กำหนดเป็น primary key ถูกไหมมันไม่ได้เช็คว่ามันต้องไม่ซ้ำกันเลยโอเคไหมครับลองรันดู execute ดู เพิ่มขึ้นหนึ่งแถว ไปดูในฐานข้อมูลนะครับรันดู refresh ดู เห็นอะไรเกิดขึ้นครับ อันนี้คือ primary key ถูกไหม ค่านี้ต้องไม่ซ้ำ โอเคไหม ค่านี้ต้องไม่ซ้ำเรากำหนดเป็น primary key ถูกไหมครับ ค่าฝั่งนี้ต้องไม่ซ้ำเลย
เออว่าไง
ถูกไหม และอีกคอลัมน์สองโคสองนี้ได้กำหนดเป็น
เรียนอยู่เรียนอยู่ตอนนี้
primary key ไหม ไม่ คุณจะคีย์ซ้ำก็ได้
ห้าโมงห้าโมงเย็นก็ลงละ
เหมือนกับเลขที่บัตรประชาชน
กลับเอื้อมเลย
ไม่ซ้ำ ชื่อสมชายซ้ำได้ไหม
ทำไมยังไม่กลับอ่ะ
ถูกไหม พอเข้าใจหรือยังครับนี่คือการกำหนดเรื่องการเพิ่มข้อมูลการอะไรต่างๆนี่คือคำสั่ง insert
เออเออ กลับตอนเย็นก็รีบกลับแล้วกัน
โอเคไหมครับ
ฝนตกแล้วเนี่ย
นี่คือคำสั่ง insert